ที่นี่ที่ไหน ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย นี่เธอเป็นใครอ่ะ ฉันน่ะคือผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อม รู้ได้ไง เธอเคยทำอะไรไม่ดีไหมล่ะ ฉันก็เป็นตัวของตัวเอง ฉันผิดตรงไหนอ่ะ เธอลองคิดดูดิว่าเธอเคยทำอะไร คะขอขวดนมได้ไหมคะ ขวดนี้น่ะเหรอ ใช่ค่ะ อ่ะ ไปเอาสิ ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์อยู่ไหน ว่ายังไงล่ะ ฉันรู้ซึ้งถึงสาเหตุที่ฉันทำลงไปแล้ว เธอเข้าใจสิ่งที่ฉันต้องการจะสื่อเธอแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันรู้แล้วรู้งี้ฉันจะไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก ก็ดีแล้วที่เธอคิดได้
ทั้งที่ว่ามานี้คลิปดังกล่าวสะท้อนถึงการกระทำของมนุษย์เราที่กระทำไปโดยไม่รู้ผลกระทบที่ตามมา ไม่เว้นแต่ว่าการกระทำที่ทำให้คนรู้สึกไม่ดี หรือว่าสิ่งแวดล้อมเสียหาย และยังมีปัญหาโลกร้อนที่เป็นผลกระทบตามมาอีกด้วยค่ะ
ทั้งนี้แล้วนะคะ ก็คือซึ่งตรงกับตัวอักษร R ในคำว่า storm นั่นหมายถึงรู้ถึงปัญหาและสาเหตุ และพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปค่ะ